สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์จะพาเราทุกคนไปดูบรรยากาศงานผ้าป่าสามัคคี สิบ ล้านบาท ที่วัดชัยเพรีจังหวัดสุพรรณบุรีครับ นอกจากคลิปนี้มีบุญแล้ว ยังมีหลายอย่างที่เกินคาดมากๆ เดี๋ยวอาจารย์จะพาเราทุกคนไปดูบรรยากาศพร้อมกันครับ ดูคลิปนี้จบจะเหมือนทุกคนอยู่ในงานเลยครับ นี่คือบรรยากาศโรงทานช่วงเช้าครับ มีผู้คนมาทำโรงทานค่อนข้างมาก ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่อาจารย์เปิดให้ลงทะเบียนโรงทาน ลงทะเบียนมาแค่ สามสิบหก ร้านเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นอาจารย์กังวลมาก กลัวว่าทุกคนมาในงานแล้วจะมีอาหารไม่เพียงพอ แต่เอาเข้าจริง พอถึงวันจริงแล้ว มีโรงทานมาทั้งหมดมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน และที่สำคัญมากกว่านั้นคือ อาหารทุกร้านอร่อยมากๆ ทุกเมนูอร่อยทั้งหมดเลย เพราะว่าทุกคนที่มาทำโรงทานในวันนั้น มาด้วยใจอันเป็นกุศล ดูสีหน้าของแต่ละคนที่มาร่วมบุญสิครับ ตอนที่เขาทานหน้าตาน่าอร่อยแค่ไหน นอกจากโรงทานแล้วทุกคนดูสิ่งนี้สิครับ ผู้คนที่มาร่วมงานเยอะมากๆ เยอะจนถึงขั้นว่าไม่มีที่จอดรถให้เพียงพอ ที่จอดรถต้องจอดตรงข้างถนนยาวไปถึง สอง กิโลเมตร ก่อนหน้านี้อาจารย์คาดไว้นะครับว่าคนน่าจะมารวมงานประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนเท่านั้น แต่เอาเข้าจริงรวมแล้ว สองพัน กว่าเกือบ สามพัน คนครับ รถที่เราทุกคนกำลังเห็นเข้ามานั้นเป็นรถของอาจารย์เองครับ อาจารย์มาถึงงานประมาณ สิบโมงกว่าๆครับ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอาจารย์จะได้เจอศิษย์ทุกคนและได้ทำบุญร่วมกัน ในงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกให้ น่ารักมากๆครับ และทันทีที่อาจารย์ก้าวเท้าลงรถนะครับ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือลูกศิษย์วิ่งเข้ามาหาอาจารย์เยอะมากๆ หลายคนร้องไห้น้ำตาไหล ตัวอาจารย์เองก็ปิติใจและรู้สึกดีมากเช่นเดียวกัน แต่ยังคุยกับทุกคนนานไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจารย์ต้องขึ้นไปเตรียมต้นผ้าป่าและดูแลความเรียบร้อยครับ หลังจากที่อาจารย์มาถึงได้ไม่นานนะครับ รถบัสทั้งห้าคันก็มาถึง ซึ่งรถทั้งห้าคันนี้เป็นรถที่อาจารย์เหมาไว้ให้กับทุกคน ที่ต้องการจะเดินทางมาจากกรุงเทพ แต่ไม่มีรถหรือไม่สะดวกเดินทางเอง อาจารย์ก็เลยอำนวยความสะดวกให้ครับ ธีมงานในวันนี้ของเราเป็นธีมชุดไทยสีขาวสว่าง หรือชุดขาวนั่นเองครับ แล้วลูกศิษย์ของอาจารย์ก็น่ารักมากๆ เพราะว่าทุกคนมาในชุดไทยสีขาวกันเกือบทั้งหมดเลย ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันตลอดทั้งงาน ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ หลายคนอายุมาก หลายคนมีปัญหาด้านสุขภาพต้องนั่งรถเข็น หลายคนติดงาน และหลายคนก็มาจากจังหวัดที่ไกลๆนะครับ แต่ทุกคนก็มาเพราะว่าอยากร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ทุกคนยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ แต่ก่อนที่จะตั้งขบวนอาจารย์ให้ทีมงานพาทุกคนไปทานข้าวก่อน ให้กายพร้อมใจพร้อม ตอนที่เราเดินขบวนแห่จะได้สุขกายสุขใจ รับบุญกันอย่างเต็มที่ครับ หลังจากที่ทุกคนอิ่มท้อง อิ่มหนำสำราญกันแล้ว เราก็จะเริ่มตั้งขบวนกันครับ ต้นเงินที่เราทุกคนเห็นนี้เป็นรูปต้นนกยูงนะครับ อาจารย์ให้ทีมงานเตรียมไว้ก่อนหน้านี้หนึ่งวัน ครบทั้งหมด สองร้อย กว่าต้น และหลายๆต้นในนั้นอาจารย์เป็นคนเสียบเองกับมือเลยครับ เพราะอยากให้ทุกคนมาแล้วสบายมากที่สุด มีเวลาระลึกรู้ถึงบุญกุศลอย่างเต็มที่ อาจารย์และทีมงานจึงเตรียมไว้ทั้งหมดเพื่อทุกคนครับ มาแล้วนะครับ เริ่มตั้งขบวนกันแล้ว พอต้นเงินมารวมกันแล้วสวยมากๆ ตัดกับชุดสีขาวมองแล้วอร่ำตาสวยสะอาดน่ามอง แล้วทุกคนก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลย จริงๆวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ทุกคนไม่มีใครบ่นเลย หน้าตาเปื้อนรอยยิ้มตลอด และตอนนี้ทุกคนกำลังทยอยกันไปตั้งขบวนที่หน้าเจดีย์มีวาสนา ที่เรากำลังจะสร้างร่วมกันครับ ทันทีที่ทุกคนเตรียมขบวนพร้อมแล้ว ตัวอาจารย์เองและขบวนเงิน สิบ ล้านบาทก็พร้อมเช่นเดียวกันครับ ตอนที่อาจารย์เดินออกมาก็มีลูกศิษย์รอรับข้างหน้าอย่างอบอุ่นครับ อาจารย์ยังจำความรู้สึกนี้ได้ดี ว่ามีความสุขมากแค่ไหน เพราะอาจารย์มาอยู่ในเส้นทางสายบุญนี้เพียง แปด เดือนเท่านั้น อาจารย์ไม่คิดว่าจะมีผู้คนศรัทธาในสิ่งที่อาจารย์ทำมากขนาดนี้ ใจจริงอาจารย์อยากเรียกให้ทุกคนมาถ่ายรูปทีละคนนะครับ แต่ด้วยความจำเป็นต้องแห่ก่อน ก็เลยบอกทุกคนว่าให้รอถ่ายรูปด้านในกับอาจารย์ เพราะวันนี้ทั้งวันอาจารย์จะอยู่กับทุกคนอย่างเต็มที่ครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าผ้าป่าสามัคคีสร้างเจดีย์มีวาสนาในครั้งนี้ อาจารย์บอกบุญเราทุกคนเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้น และอาจารย์ก็ตั้งเป้าหมายทันทีว่าต้องได้เงิน สิบ ล้านบาท และในขณะนั้นอาจารย์ก็ตั้งจิตภาวนาไว้ว่า หากอาจารย์มีบุญมากพอ และหากทุกคนได้เคยเป็นเศรษฐี สร้างบุญสร้างกุศลมาด้วยกันในภพชาติที่ผ่านมา ขอให้เป้าหมายที่ตั้งใจนี้ประสบความสำเร็จ ปรากฏว่า สามสิบ วันผ่านไป ยอดการทำบุญมากกว่า สิบ ล้านบาท นั่นหมายความว่าเราทุกคนที่อยู่ในนี้ ล้วนเคยสร้างบุญสร้างกุศลมาด้วยกัน และอาจารย์เชื่อว่าในหลายภพชาติที่ผ่านมา เราทุกคนเคยเป็นเศรษฐีมาก่อนครับ หน้าขบวนของเราจะมีนางรำครับ และเป็นวงโปงลาง แต่อาจารย์ให้เล่นเพลงช้าๆ และห้ามแอลกอฮอล์เข้างาน เพราะว่าอยากให้บรรยากาศสบายตาสบายใจมากที่สุด ให้ทุกคนปิติในบุญมากที่สุดครับ ระหว่างทางขบวนแห่ ทุกคนก็จะยืนรอถ่ายรูปกันครับ หลายคนก็อยากเข้ามาถ่ายรูปกับอาจารย์ แต่ก็ต้องโดนกันออกไป เพราะอยากให้ขบวนออกมาสวยและดูเป็นระเบียบมากที่สุด ทุกคนเห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับ เสื้อสีขาวคนนี้ที่มองดูแล้วเหมือนกาด ตอนแรกอาจารย์เข้าใจว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ แต่ที่ไหนได้มารู้ทีหลังว่าเขาเป็นลูกศิษย์ที่อาสามาคอยอำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์ น่ารักมากๆเลยครับ ขบวนของเราแห่รอบพระธาตุเจดีย์ทั้งหมดสามรอบครับ ก่อนที่จะเข้าไปทอดในวิหารอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเวลาที่มองจากภาพมุมสูงแล้ว รู้สึกปิติและมีความสุขจริงๆ สวยงามและปราณีตมากๆ หลังจากเสร็จจากขบวนแห่ ทุกคนก็จะนำต้นผ้าป่ามาเรียงไว้ในวิหาร เพื่อการทอดผ้าป่าต่อไปครับ ทุกคนเห็นภาพนี้ไหมครับ คนแน่นทั้งวิหารเลย ตอนแรกอาจารย์คิดว่าวิหารกว้างมากพอนะครับ แต่ที่ไหนได้ไม่พอคนมาร่วมบุญครับ ในช่วงที่รอหลวงพ่อ อาจารย์เตือนภัยเราทุกคนนิดหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆที่แอบอ้างเป็นอาจารย์ ทุกคนจำแค่อย่างเดียวก็จะปลอดภัยครับ อาจารย์มีบัญชีแค่บัญชีเดียว นั่นคือบัญชีบริษัทจักรพรรดิมั่งคั่ง ไม่มีบัญชีสำรอง หากนอกเหนือจากบัญชีนี้ทั้งหมดนั้นคือมิจฉาชีพครับ เราทุกคนมาถวายผ้าป่าไปพร้อมๆกันนะครับ อาจารย์ขอให้อานิสงส์นี้สำเร็จกับเราทุกคน ทั้งคนที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ คนที่ร่วมบุญ คนที่เป็นสะพานบุญ และทุกคนที่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ ขอให้มหากุศลในการสร้างเจดีย์มีวาสนา เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญจากประเทศศรีลังกาในครั้งนี้ หนุนนำให้เราทุกคน สุข สำเร็จ ร่ำรวย เป็นที่รัก ทั้งมนุษย์ เทพ และเทวดา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ปรากฏขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใด ให้ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ทรัพย์ที่เป็นของเราไม่ว่าจากภพชาติใด ขอให้ปรากฏในชาตินี้ ให้ทุกคนได้กลายเป็นเศรษฐีผู้มีบุญ สาธุ สาธุ สาธุ